สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมในรายการแสงธรรมแห่งศรัทธา แน่นอนครับท่านผู้ชมครับผมก็ยังอยู่ที่วัดบางแพรก จังหวัดนนทบุรีครับและอยู่กับพระอาจารย์ ที่วัดบางแพรกซึ่งแน่นอนครับท่านผู้ชมครับเรายังพูดถึงในวันที่สำคัญและเป็นนัยยะความหมายนะฮะอีกมากมายสำหรับในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ที่ผ่านมาเราก็ได้ไปสักการะนะฮะแล้วไประลึกน้อมจิตน้อมใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าในวันมาฆบูชาแต่เด็กหลายคนนะครับที่ยังไม่ทราบว่าเอ๊ะ วันมาฆะเนี่ยมันสำคัญ กับพวกหนูยังไงวันนี้นะฮะมาเพิ่มเติมสำหรับในเรื่องของความรู้และสิ่งสำคัญครับว่ามีนัยยะสำคัญอะไร ที่อยู่ในวันมาฆบูชาที่จะมาสอนพวกเราครับวันนี้ผมอยู่กับพระอาจารย์ต้นกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
ครับเจริญพรโยมอาจารย์ใจแล้วก็ท่านผู้ชมรายการ
นะครับ ครับพระอาจารย์ครับนะฮะอย่างที่พูดนะครับพระอาจารย์สำหรับในเรื่องของวันมาฆบูชา
เจริญพร
เอาความหมายก่อนแล้วกันครับนะฮะว่าความหมายของมาฆบูชานี่คืออะไรยังไงครับพระอาจารย์ครับ
ครับก็ ต้องอนุโมทนากับที่ผ่านมาในวันมาฆบูชาหลายๆท่านอาจจะได้ไปทำบุญไปตักบาตรไปเวียนเทียนไปทำประกอบกิจกรรมทาง ตามความสำคัญตามสถานที่ต่างๆแล้วก็เชื่อว่าน่าจะมีความรู้อาจจะได้ยินได้ฟังผ่าน หูผ่านความรับรู้ของญาติโยมแต่ละท่านมาแล้วแหละว่าความมาฆบูชาเราก็ไปวัดเป็นวันพิเศษอย่างนี้เนาะ
ครับพระอาจารย์
งั้นถ้าจะได้ทบทวนชวนกันได้ ทำความเข้าใจให้ชัดขึ้นก็อาจจะได้มาใช้โอกาสนี้นะโยมนะว่าวันมาฆบูชาเนี่ยเป็นคำ เป็นการที่ กำหนดขึ้นถึงช่วงวันนะ
ครับพระอาจารย์
วัน มาฆะเนี่ยจริงๆแล้วแปลว่าวันเพ็ญเดือน 3 ซึ่งก็เป็นเหตุแค่นั้นเองนะจริงๆแล้วนะถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนี้ก็จะเป็นแค่วันเพ็ญเดือน 3แต่ว่าพอวันเพ็ญเดือน3ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันมีเหตุเกิดขึ้นอีก4ประการโยมนะในวันนี้นะครับก็เราเลยอาจจะได้ยินผ่านคำว่าจาตุรงคสันนิบาต
วันเพ็ญเดือนสาม ครับพระอาจารย์ ฮะ ครับพระอาจารย์ ใช่ใช่ใช่ครับพระอาจารย์ครับ
เป็นวันจาตุรงคสันนิบาตด้วยนะนั้นความหมายต้องแยกก่อนว่ามาฆบูชาเนี่ยยังไม่ได้หมายถึงอะไร4ข้อนั้นเลยนะ
ครับ ครับครับ
แต่ว่า วันมาฆบูชานำมาซึ่งเหตุอีก4อย่างในเกิดขึ้นในวันนั้นนะครับนี่ก็
อืม
ชวนให้ทราบว่าแล้วเหตุเกิดขึ้น4อย่างนั้นคืออะไรนะ
ครับ
จาตุรงค์เนี่ยก็แปลว่าองค์4นะจตุแปลว่า 4สันนิบาตนี่ก็แปลว่าการประชุมการมาพร้อมกันนะครับนั้นก็หมายความว่าการมาพร้อมกันการมาประชุมกันของ4สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นความอัศจรรย์ก็ว่าได้นะ
ฮะ ครับ ครับอาจารย์ ฮะฮะ ครับพระอาจารย์
ประการแรกก็คือเป็นวันที่ พระสงฆ์พระภิกษุสงฆ์จำนวน 1,250 รูปนะ
ครับ
เดินทางกลับมาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์
ฮะ
โดยไม่ได้นัดหมายกันเลยนะจากสถานที่ต่างๆจาก
ครับพระอาจารย์
ทั่วสารทิศที่ได้ไปเผยแผ่ธรรมะ นั้นเราก็ทั้ง 1,250 รูปเนี้ย เป็นพระอรหันต์
ครับ
ทุกรูปที่ได้กลับมานะครับใน 1,250 รูปนี้
อืม ครับ
และก็ยิ่งกว่านั้นคือพระอรหันต์ทั้ง 1,220 รูปเนี้ย เป็น พระภิกษุสงฆ์ที่พระพุทธเจ้าเป็นผู้ประทานการบวชให้
โอสาธุ
นะหรือว่าเรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทาพระพุทธเจ้าบวชให้ทุกรูปนะ
ครับ ฮะ
1,250 รูปนี้นะนั้นก็เกิดขึ้น3ข้อแล้วนะโยมนะนั้นเมื่อเกิดการประชุมพร้อมกันแบบนี้นะก็เป็นวันที่พระเจ้าก็เลยได้ตรัสโอวาทปาติโมกข์ นั้นก็แปลว่าการ ตรัสถึงหัวใจหรือว่าแนวทาง
ครับ
ในการที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนา
ครับพระอาจารย์
ใจความสำคัญของโอวาทปาติโมกข์เนี่ย ก็อาจจะ แบ่งย่อยออกมาถึง3ข้อที่พระเจ้าตรัสไว้นะครับก็จริงก็
ครับ
ถ้าเป็นภาษาบาลีก็ตั้ง อกุศลสุปสัมปทานะแล้วก็พูดถึงการทำกุศลนะการละความชั่วนะทำความดี ทำจิตใจให้ผ่องใส นี่เป็น3ข้อเป็นหลักถือว่าเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา
คือพระพุทธองค์มี ตั้งใจที่จะมาทบทวนหรือไงพระคุณเจ้า
จริงๆก็ถือว่าเป็นการให้โอวาทก็ได้นะโยมนะเหมือนกับ
อ่าฮะ
1,250 รูปเนี่ยเหมือนกับถ้าเป็นพระอาจารย์นะลูกศิษย์กลับมาก็อาจจะได้ให้โอวาท
อ๋อ
ให้แนวทางการปฏิบัติหรือว่าให้ความห่วงใยในเรื่องอะไรก็ทรงบัญญัตินะอาจจะเป็นการกล่าวถึง3ข้อนี้ว่าเป็นสิ่งสำคัญในการไปเผยแผ่ธรรมะก็ให้ยึดหรือว่าจะเผยแผ่ธรรมแสดงธรรมให้กับ หมู่ชนก็ขอให้ยึด3ข้อนี้เป็นหลัก
ครับครับ
3ข้อนี้แปลเป็นไทยอาจจะย้ำอีกรอบนึงนะโยมนะว่า ก็คือการทำความดีละเว้นความชั่ว
ครับ
แล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องใสเบิกบานแจ่มใส
ครับ อืมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มีคนที่เรียกว่าให้ความสำคัญนะฮะก็คือในเรื่องของ อย่างต่างประเทศเนี่ยใกล้บนใกล้ๆเนี่ย14 กุมภาพันธ์เงี้ยก็เรียกว่าเป็นวันแห่งความรักแต่ของทางพุทธศาสนาเนี่ยก็เอาถือวันเป็นมาฆบูชาก็ถือว่าเป็นวันแห่งความรักเช่นเดียวกันนะครับพระคุณเจ้า
ครับ จริงเขาอาจจะพูดว่าเป็นวันพระธรรมก็มีนะ ซึ่งหมายถึงว่าเป็นวันที่เกิดขึ้นของหัวใจแห่งพระศาสนา
อืม
แต่ทีนี้อาตมาก็รู้สึกว่าอันนี้ก็น่าสนใจก็คงแล้วแต่การทำความเข้าใจและจะนำไปทำประโยชน์นะแต่ท่านอาจารย์พุทธทาสเนี่ยอาจจะแปลกกว่าตำรับตำราที่อาจจะเคยได้ยินว่าเป็นวันพระธรรม
ครับ
นะวันอาสาฬหบูชาเนี่ยเป็นวันพระสงฆ์นะ
อ่าฮะ
แต่จริงๆแล้วท่านอาจารย์พุทธทาสพูดถึงวันมาฆบูชาเนี่ยว่าเป็นวัน ถือเป็นวันที่ระลึกถึงพระสงฆ์เพราะว่าเป็นเรื่องของพระสงฆ์ทั้งนั้นเลยแล้วก็เป็นการประกาศความเป็นพระอรหันต์ว่ามีอยู่จริง
อืม
มีอยู่จริงแล้วก็กลับมาได้แสดงการนอบน้อมแล้วก็เกิดขึ้นซึ่งหลักของพระศาสนา นะครับจริงแล้วในบทโอวาทปาติโมกข์เนี่ยนอกจากกล่าวถึงหัวใจ3ข้อนี้แล้วนะโยมนะก็ยังมีอุดมการณ์หรือว่าปณิธานแนวทางในการที่จะปฏิบัตินะครับ
ครับอาจารย์
ในส่วนต่อจาก3ข้อนี้ก็ลงมา4ข้อเป็นอุดมการณ์ในการปฏิบัตินะไม่ว่าจะเป็นการที่เป็นสมณะหรือว่าเป็นบรรพชิตเนี่ยถ้ายังเบียดเบียนทำลายชีวิตคนอื่นก็ไม่ได้ชื่อว่าเป็นสมณะไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิต หรือ ในส่วนท้ายของบทโอวาทปาติโมกข์ก็มี6ข้อซึ่งเป็นหลักปฏิบัติ
ครับ อืม
เป็นหลักในการนำไปปฏิบัติได้เลยนะครับนะตั้งแต่การอยู่โดย การอยู่ด้วยความสงัดการเดินการนั่งในที่อันสงัดนะการสำรวมใจนี่เนาะนะครับนะแล้วก็
อ๋อ
เป็นอีก6ข้อที่เป็นแนวทางการปฏิบัติให้กับพุทธสาวกหรือว่าพุทธศาสนิกชนนำไปปฏิบัติได้ด้วย นี้ก็เลย
อ๋อ
โดยรวมของทั้งหมดของบทโอวาทปาติโมกข์
เป็นการโอวาทในเรื่องของการปฏิบัติ
ใช่
ของพระสงฆ์
ด้วยก็กำชับในการปฏิบัติด้วยแล้วก็การเผยแผ่ก็ทำให้ง่ายขึ้นนะโยมว่าอาจจะไปเผยแผ่ด้วยหลัก3ข้อนี้นะซึ่งเป็นหลักของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะไม่ว่าจะเป็นพระองค์ใดนะก็ใช้หลัก3ข้อนี้แหละในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา
กำชับ อ๋อ พระภิกษุสงฆ์ในขณะนี้ก็นำสามข้อนี้นะฮะก็เอาไปเผยแผ่
ใช่
ธรรมะส่วนใหญ่
จนมาถึงเราในวันนี้เลยแหละเราก็ยังปฏิบัติตามหลัก3ข้อนี้อยู่ ถือว่าเป็นหัวใจของพระศาสนา
อ๋ออ่าฮะ
ละชั่วทำความดีใช่ไหมโยมนะ
ครับครับ โอ้แสดงว่าพระพุทธองค์เนี่ยทรงให้ความสำคัญสำหรับในต้นน้ำเลยนะครับ พระคุณเจ้านะฮะ
ก็เกี่ยวกับเรื่องและ3ข้อนี้น่าสนใจว่าข้อ1ก็น่าสนใจว่าเราก็ต้องทำความดีใช่ไหม และก็ต้องละความชั่วด้วย
อืม
แต่ว่าข้อ3เนี่ยกล่าวถึงวาระจิต จิตที่เบิกบานแจ่มใส บางทีบางครั้งเราทำบุญนะโยมนะแต่จิตอาจจะไม่ได้แจ่มใสเบิกบาน
ครับ อืม
จากการที่เรารู้สึกว่า ทำบุญเพื่อ เงื่อนไขอะไรบางอย่าง
ครับ
ใจเราก็ไม่สงบ
อืม
หรือแม้แต่บางทีบางครั้งเราละเว้นความชั่วได้แต่ว่าเราก็อาจจะไม่ได้เห็นกุศล
ครับ
งั้นใจก็ไม่เป็นกุศลงั้นเราจะวางใจให้ใจเป็นกุศล เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะ เป็นหลักในการที่จะนำไป หรือว่านำไปปรับกับการที่เราทำความดีพอสมควรพอหรือยังทำความชั่วเราทำอยู่ไหมอะไรนี้ก็กลับมาดูที่จิตตัวเอง
อ๋อครับพระคุณเจ้าการดูที่จิต ก็ต้องเรียนว่าต้องหาที่สงบในการดูจิตนะครับพระคุณเจ้า
นี่เราก็รู้โยมนะแต่มาเชื่อแล้วก็ชวนท่านผู้ชมด้วยว่าตอนเนี้ย ถ้าเรากลับไปสังเกตจิตของเราเองอย่างซื่อตรงนะอย่างซื่อตรงอย่างซื่อสัตย์เราก็จะพบว่าเรามีความสงบ
อ่าฮะ
มากน้อยแค่ไหน
อืมครับ
เราจะกลับไปสังเกตได้เลยว่าเราเนี่ย มี ส่วนที่จะต้องเพิ่มเติมส่วนที่ทำไว้อย่างไรบ้างเนี่ยมันอยู่ที่จิตวาระจิตใจเราก็จะบอก
ครับ
เราหลอกตัวเองไม่ได้นะโยมนะว่าเรากำลัง กังวลใจร้อนรุ่มใจว้าวุ่นใจหรือว่าเรามีความสงบมีความสุข
อ่าฮะครับ
แล้วคนอื่นอาจจะดูเรื่องราวเหล่านี้หรือว่าสัมผัสสภาวะนี้ของเราไม่ได้
ครับอืม
แต่เราเนี่ยสัมผัสของเราได้ตลอดเวลา
แหมพระคุณเจ้าไอ้เรื่องของความร้อนรุ่มเนี่ยนะฮะพระคุณเจ้าจริงๆแล้วเนี่ยการร้อนรุ่มก็คือการตัดไม่ได้อะครับพระคุณเจ้า
ก็ มีหลายส่วนอยู่
ครับพอตัดไม่
งั้นความร้อนนี่ก็ มันก็ไหม้หมดแล้วนะ
ครับพระคุณเจ้าเพราะเราถามว่ามันต้องใช้เวลามันเอาณปัจจุบันดีกว่านะฮะเพราะว่าหลายคนนะมันก็เป็นสอบถามว่าเรื่องอย่างนี้จะทำยังไงนะฮะ บอกว่าต้องใช้เวลาโอ้โห เวลาขนาดไหนเอาเดี๋ยวนี้เลยได้ไหมให้ตัด
อืม ดี
ตัดตั้งแต่ตรงนี้ได้ไหมครับคุณเจ้า
ใช่ใช่ มาชวนว่าเลยอาจจะลองทำเลยนะ บางทีเขาก็ไม่รู้หรอกเราก็ตอบไม่ได้ด้วยว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหน คนทำเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่รู้หรอกว่าจะต้องใช้เวลานานแค่ไหน
ครับ
แต่กระนั้นเลยโยมสาระสำคัญคือลงมือทำดีกว่าลงมือทำเลยตอนนี้เลยก็จะได้รู้เลย
ครับ
งั้นบางคนบางครั้งบางท่าน ได้เป็นแนวไงแนวคิดว่าจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้แล้วก็ไปหาคำตอบว่าทำแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ไหม
ครับ ครับ ฮะ
จะได้อย่างนี้หรือเปล่าเอ๊ะหรือว่าตอนนี้มันโกรธจะต้องทำยังไง
ครับ ครับ
ไปหาความรู้แบบเป็น concept เป็นวิธีการเนาะแต่ไม่เคยนำมาปฏิบัติ
ครับ อย่างครับพระคุณเจ้า
ไม่เคยนำมาสังเกตความโกรธตัวเอง
ครับครับ
ก็ยังถือว่า มาเวลาเราประสบกับภาวะนั้นเราก็จะ ยังรับมือไม่ได้
ครับพระคุณเจ้า เพราะว่าที่ผมพูดอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าได้ไปเห็นเรื่องราวของ ในพระไตรปิฎกบ้างนะฮะในสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าบ้างในเรื่องของการเห็นดวงตาเห็นธรรม แป๊บเดียวตัดได้เลยแป๊บเดียวสามารถที่จะ ปัญหาต่างๆเนี่ยสามารถที่จะวางได้เลยอย่างนี้ครับพระคุณเจ้านะ
แต่ก็มาจากการสั่งสมโยมนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาโดยที่คนไม่ฝึกแล้วก็ฟังธรรมบทเดียวจะบรรลุธรรมได้เลยอย่างนั้น
อ๋อ ครับ
อันนี้ด้วยเหตุและผลมันก็อาจจะเป็นไปได้ยาก
ครับครับ
แล้วตามหลักปฏิบัติก็เป็นไปได้ยากเพราะว่า
เป็นไปได้ยาก
อยู่ๆจะมาฟังแล้วก็จะเข้าใจธรรมได้เลยอย่างเงี้ยครับไม่เคยฝึกฝนมาเลยเนี่ยอาตมารู้สึกว่า มันเป็นไปได้ยาก
หมายความว่าการฝึกฝนเนี่ยณปัจจุบันกับอดีตชาติด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับพระคุณเจ้า
ถูกต้องก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยมาด้วยกันในความเป็นเราสั่งสมไว้ตั้งแต่ภพภูมิที่แล้ว
ครับ
เราก็เป็นจิตเราที่เราสั่งสมมาด้วยดีแล้ว
ครับพระคุณเจ้า
มันก็จะเป็นดวงจิตที่ เวลาปัจจุบันเนี่ยก็จะเห็นนะว่าเวลาฟังธรรมในสมัยพุทธกาลฟังธรรมก็จะบรรลุธรรม
ครับ
แต่ก็ด้วยวิถีนะวิถีที่เขาฝึกมาวิถีที่ทำอยู่ปัจจุบัน
ครับพระคุณเจ้า เหมือนกับเช่นผมยกตัวอย่างนะครับพระคุณเจ้า อย่างเช่นองคุลิมาลอย่างเงี้ยพระคุณเจ้า จริงๆเนี่ยโหฟาดฟันกันเยอะแยะแต่ว่าพอมาเจอพระพุทธองค์เนี่ย ถือว่าเห็นดวงตาเห็นธรรมได้ง่ายมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเขาเป็นผู้มีกำลังมีปัญญาแล้วก็ไม่ได้ฆ่าคนเพราะใจอยากฆ่านะองคุลิมาเนี่ยฆ่าคนไม่ได้เพราะใจแบบจะไปฆ่าคนนะ แต่เพราะสำคัญผิด
อ่า
เพราะสำคัญผิดในการทำสิ่งนี้ว่าจะเป็น ปฏิบัติตามคำครูบาครูอาจารย์ที่ตนเคารพด้วย
ครับ
ว่าการทำสิ่งนี้จะทำให้สามารถพัฒนาจนถึง การมีฌานหรือว่าการมี กำลังสูงสุดนะก็คือประสบความสำเร็จในการศึกษาเนี่ยต้องทำสิ่งนี้
อ่า
ฉะนั้นอันนี้องคุลิมานก็เลยไปทำเพราะว่าเห็นเหตุว่าจะทำให้ตนเนี่ยประสบความสำเร็จในด้านการศึกษา
ครับ
เชื่อฟังอาจารย์ด้วยเป็นการหลงผิด
อ๋อ
ต้องสะส ม นิ้วมือให้ครบ 1,000 เมื่อนั้นเราก็จะบรรลุ
ครับ
ขั้นสูงสุดของเราเนี้ย
ครับครับ
ก็เข้าใจแบบนั้นตลอด
ครับ
ว่าจะต้องไปเก็บไปเอา มาลายก็คือนิ้วนะนิ้วของผู้คนให้ได้
ฮะ
1,000 คน
ครับ
นะครับก็ทำมาแบบนั้นแล้วก็ไปไหนก็มีแต่คนกลัว
ครับ โอ้โหก็เหมือนกับ
แต่ก็เจอพระเจ้าครับ
สอดคล้องกับวันมาฆบูชาเลยนะครับพระคุณเจ้าก็คือว่าทุกคนเนี่ยได้ฟังพระโอวาทพระปฏิโมกข์ ซึ่งเป็นต้นน้ำที่ดีที่สุดสำหรับพระภิกษุสงฆ์ เหมือนกับเช่นตัวขององคุลิมานได้ครูบาอาจารย์ที่มีเขาเรียกว่าทิฏฐิ
มี มิจฉาทิฏฐิ
นะครับตรงนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าก็ไปผิดทาง
ผิดทาง
เช่นเดียวกันเลยครับพระคุณเจ้า
ครับ ไปผิดทางครับ
อ่าฮะ
นั้นแต่ว่ามีโอกาสก็กลับมาทานโยมแต่ว่าก็ต้องรับผลนะโยมนะองคุลิมานเนี่ยกว่าจะกลับมาเป็นพระอรหันต์เนี่ยไปบิณฑบาต แรกๆเนี่ยไปบิณฑบาตก็หัวแตกจะโดนชาวบ้านไล่ไม่มีใครเอานะไม่มีใครกล้านะ
ครับ ครับพระคุณเจ้า
พระราชามหากษัตริย์นี่ก็กลัวยังกลัวชื่อเสียงอยู่ไม่มีใครเคารพ
ครับ
ไปที่ไหนก็มีแต่คนหนี
ครับ
พระเจ้าก็ ออกเหมือนกับออกรับให้นะให้แล้วก็ให้ชาวบ้านสังเกตนะว่าองคุลิมานที่เคยเห็นกับองคุลิมานคนเนี้ย
ฮะ ครับพระคุณเจ้า
เหมือนกันหรือเปล่าเหมือนกันหรือแตกต่างกันยังไง
ครับอืม
ชาวบ้านก็บอกว่าแตกต่าง
อ๋อครับ
ก็ค่อยๆค่อยๆได้ใจค่อยๆใช้การปฏิบัติของตัวเองนะโยมนะเนี่ยนั่นก็ปฏิบัติเป็นการที่กลับมาเหมือนกับ
อ่าฮะ ครับ อืม
เห็นสิ่งที่เป็นโทษของตัวเองแล้วก็กลับมาทำสิ่งที่เป็นคุณ แล้วก็วันหนึ่งก็บรรลุธรรมจากเหตุที่สั่งสมไว้ในอดีตชาติ
ครับครับ ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับ หลักธรรมของพระโอวาทพระปฏิโมกข์อีกเยอะแยะเลยครับนะฮะที่ผมเรียกว่า ตั้งคำถามไว้นะฮะน่าจะเป็นใน
เชิญพร
เทปหน้าที่เราจะพูดถึงคุยกันนะฮะพระพุทธเจ้าแต่วันนี้ครับสำหรับที่วัดบางแพรก
เชิญพร
บางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ตอนนี้มีข่าวสารอะไรยังไงบ้างครับพระคุณเจ้าครับ
ครับก็ อาจจะต้องอนุโมทนาก่อนเป็นเบื้องต้นสำหรับญาติโยมที่ได้รับรู้รับทราบข่าวสารงานทำบุญประจำปีนะเนื่องในการปิดทองสักการะหลวงพ่อหินนะงานประจำปีนะที่ผ่านมาก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับแล้วก็
ครับ
<coughs> ในโอกาสเนี้ยก็ถือว่าเป็นวาระดีมงคลด้วยที่ มีเจ้าวาดถาวรนะ
สาธุครับอ่าฮะ
ในการที่ได้รับ
อ่าฮะ
คณะสงฆ์นะครับพระเถระชั้นผู้ใหญ่ก็ได้มอบตาตรางเจ้าวาดแล้วก็มีการจัดการมุทิตาสักการะไปแล้วนะโดยก็ได้แต่งตั้งท่านพระมหาณัฐวุฒิกัลยาณเมธี
สาธุครับ
เป็นเจ้าวาดรูปปัจจุบันนะครับ
ครับ
นั่นก็เป็นในช่วงที่ผ่านมาเนื่องในงานประจำปีนั้นก็ญาติโยมหลายๆท่านได้ร่วมมาทั้ง <coughs> บริจาคปัจจัยเนาะในส่วนของบุญต่างๆหรือว่าแม้แต่ได้ทราบข่าวอนุโมทนามาด้วยกุศลจิตเนี่ยก็อนุโมทนากลับไปด้วยนะก็สิ่งนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศลต่อกันโยมเนาะ
ครับพระคุณเจ้า
กิจกรรมในโอกาสที่จะเกิดขึ้นก็คงได้อาจจะมีตามวาระซึ่งก็อาจจะได้ชวนให้โยมได้ติดตามแล้วกันนะก็จะมีตามปกติที่เคยจัด
ครับ แล้วก็ในเรื่องของนโยบายเรื่องของในการเผยแผ่ธรรมะ ก็ยังเหมือนเดิมตามที่ได้พระคุณเจ้าได้เคยคุยในหลายๆเทปไปใช่ไหมครับพระคุณเจ้า
ใช่ครับก็ยังวัดบางแพรกเนี่ยก็ยังยึดหลักแบบนั้นอยากให้เป็นวัดที่อาจจะเป็นไปร่วมสมัยนะโยมนะ
ครับ
ครับก็คือญาติโยมมาเนี่ยก็มีที่สักการะญาติโยมจะรู้สึกปรารถนามาสักการะเข้ามาแล้วรู้สึกได้พักเข้ามาวัดแล้วรู้สึกว่าได้กำลังกลับไปอะไรเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นยุควัยใดเลยก็อยากทำวัดให้เป็นที่ที่คนทุกวัยเข้ามาได้ <coughs> แล้วเราก็ได้สิ่งที่ดีกลับไปเนาะ
ครับ ครับ
ที่อาจจะไม่ได้แค่เข้ามาเรื่อง โชคชะตาเรื่องเข้ามาขอพรขอสิ่ง วิเศษต่างๆเนี่ยครับไม่ให้แค่กลับไปด้วยใจแบบนั้นแต่ว่าได้ปัญญากลับไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
โอสาธุครับ
นี่ก็ได้เลยได้ทั้งสองอย่างเป็นประโยชน์หมดนะครับ
ครับครับ
ก็ยังเป็นนโยบายอยากให้เป็นวัดที่เป็นของญาติโยม
ครับครับ
เหมือนเดิมครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วจริงๆครับพระคุณเจ้าครับเดี๋ยวใน โอกาสต่อไปเนี่ยเรายังติดค้างสำหรับในหลักธรรมของพระโอวาทพระปฏิโมกข์กันอยู่นะครับพระคุณเจ้าครับวันนี้กราบนมัสการลาครับ
พรยมชัย
ท่านผู้ชมครับอย่างน้อยสิ่งที่เรากำลังที่จะคาใจนะฮะว่าอะไรมันได้ประโยชน์ยังไงมันสำคัญยังไงนะฮะ พระคุณเจ้าได้กลับนะครับได้พูดถึงว่ามาดูที่จิตใจของเราว่าเราต้องการอะไร มากกว่าสิ่งที่ท่านที่เรียกร้องว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้ความสำคัญอย่างไร กลับมาดูที่ใจครับวันนี้ผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุธรรมและทีมงานต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ